หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดกันนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาปิงกับแก ถูกฝนแล
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของคุณยายรักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคุณยายมาตลอดนะคะ ลูกค้าทุกคนทุกท่านที่ติดตามคุณยายตลอด คุณยายขอขอบพระคุณมากค่ะ คุณยายวันนี้ คุณยายจะยกราคา 1,750 บาทขึ้นมาให้ลูกค้าดูนะคะ ค่ะ เป็นเบอร์ 24 นะคะ ค่ะเบอร์ 24 ค่ะ คุณยาย present ราคา 1,750 บาทนะวันนี้นะคะ คุณยายทำเป็นล็อตเป็นล็อตค่ะ คุณยาย ค่ะ คุณยายทำเป็นล็อตล็อตวันนี้ล็อต ราคา 1,750 บาทนะคะ ลูกค้า ค่ะ งานสามตะกอค่ะ ลายสวยนะคะ คุณตายอดตัวลงด้วยดูลายค่ะ คุณยกลงค่ะ เบอร์ 24 ก็สวยนะคะ โดดเด่นไปทุกลายนะคะ เป็นเงาค่ะ ราคา 1,750 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอไหมบ้านทางพุ่งค่ะ ไหมยืนเป็นไหมจุนนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนะคะ คุณยาย present ราคา 1,750 บาทนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะ จ้าคุณยาย ผ่านค่ะ ค่ะคุณยายผ่าน แล้วก็ตามมาเบอร์ 23ค่ะ เบอร์ 23ค่ะ สวยทุกผืนนะคะ เบอร์ 23ค่ะ งานมัดหมี่เหลืองเขียวนะคะ สวยมากค่ะ ราคา 1,750 บาทจ้า สวยทุกผืนนะคะ ค่ะ งานสามตะกอนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงานสามตะกอค่ะ สวยนะคะ ค่ะ คุณยายผ่านนะคะ เบอร์22ค่ะเบอร์22ตามมาด้วยเบอร์22ค่ะ สวยนะคะสวยทุกผืนจ้า ค่ะเบอร์22ค่ะจิ้มไปที่ ดอกค่ะคุณตายอดตัวลงจิ้มดอกค่ะ ลายสวยลายแต่ละมุมไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้คุณยาย present ราคา 1,750 บาทค่ะ งานสามตะกอค่ะไหมบ้านทางทุ่งค่ะตัวยืนคือไหมจุนนะคะ สวยทุกผืนนะคะคุณยายขอฝาก ไปดูทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองนะคะขึ้นปกของคุณยายรัก ผ้าหลุดจำนำคุณยายลงคลิปทุกวันนะคะลูกค้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะ ลูกค้าที่ติดตามคุณยายมาตลอดคุณยายขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะนี้ก็สวยค่ะเบอร์22ก็สวยไปอีกแบบนะคะ สีแดงเม็ดมะขามค่ะเบอร์22ตามมาด้วยเบอร์21ค่ะเบอร์21เป็นสีน้ำเงินนะคะ เบอร์21ตามมาด้วยเบอร์21สีน้ำเงินกลับหลังกลับเดี๋ยวคุณยายแป๊บนึง ปึ๊บ คน ทำอันนี้ให้กลับหน้ากลับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณยายขอโทษขออภัยด้วยจ้า กลับหัวกลับอะไร ลูกทำให้ ค่ะเบอร์21ค่ะเป็นโทนสีน้ำเงินค่ะ ลายประตูวังนะคะสวยค่ะมัดหมี่เขียวเหลืองนะคะเป็นดอกเหลืองดอกชมพูด้านในโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ค่ะงานสวยทุกผืนจ้า สวยทุกผืนค่ะที่ไปทางที่เบอร์ค่ะคุณตาอ่ะ จ้า สวยมากค่ะ ผ่านค่ะ21ค่ะเบอร์21เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ เบอร์21ก็สวยไปอีกแนวหนึ่งค่ะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร ทำไมกลับหน้ากลับหลังแบบนี้ว่าคนทำเบอร์ให้แม่เนี่ย เดี๋ยวเวลาแล้วนี่ ทำเบอร์ไม่เป็นเลยเบอร์20ว้าย เสียเวลามากเลย ค่ะเบอร์20ค่ะเบอร์20ลายต้นสนนะคะลายโบราณค่ะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะสวยค่ะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะผ้าสวยมากค่ะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนนะคะ คุณยาย present วันนี้ราคา 1,750 บาทจ้า ค่ะสวยทุกผืนนะคะ 1,750 บาทเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ คุณยายฝากดูไปทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณลูกค้าที่ติดตามคุณยายมาตลอดค่ะ สวยค่ะสวยทุกแบบทุกแนวเลยค่ะ สวยไปคนละแบบนะคะ เบอร์19ค่ะเบอร์19ค่ะเบอร์19เบอร์19ตามมาด้วยเป็นลายนาคีนะคะม่วงชมพูลายนาคีค่ะ มัดหมี่ด้วยสีเขียวชมพูด้านในนะคะออกเขียวชมพู สลับลายได้สวยมากค่ะงานสามตะกอค่ะราคา 1,750 บาทนะคะลูกค้าค่ะดูก่อนนะคะดูค่ะดูให้ชัดๆค่ะ ค่ะคุณตาจิ้มไปที่ดอกค่ะ ดอกลายมัดหมี่นะคะ ค่ะสวยค่ะงานสามตะกอเนื้อผ้าแน่นมากค่ะไหมน้อยค่ะกำมือเดียวค่ะไหมน้อยค่ะละเอียดค่ะ นิ่มค่ะสวยค่ะงาน สีตัวนี้คือสีม่วงชมพูนะคะลายนาคีค่ะเบอร์19ผ่านค่ะ งานเบอร์19คือผ่าน เบอร์18ค่ะผ่านเบอร์18ค่ะเป็นเบอร์18ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเบอร์18ก็สวยจ้า มัดหมี่ด้วยเขียวเหลืองนะคะมีเหลืองมีเขียวสลับดอกได้เด่นสวยมากเลยค่ะสวยทุกผืนนะคะ ความยาว2 เมตรนะคะความลึกอยู่ที่1 เมตรจ้า เนื้อผ้าแน่นค่ะเนื้อผ้าละเอียดค่ะเป็นไหมน้อยค่ะไหมน้อยจะเข้าอยู่ที่กำมือเดียวนะคะ เนื้อของเขามันจะละเอียดยิบเนื้อแน่นค่ะเนื้อนิ่มจ้า ความยาว2 เมตรนะคะกว้าง1 เมตรจ้า ถ้าดูแล้วก็คุณยายดูไม่ตอนที่คุณยายทำก็ถ้าดูยังไม่มีเวลาดูทำคุณยายก็ฝากไปดูทางช่อง YouTube นะคะดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube ค่ะ ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองนะคะ แล้วคุณยายฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ0856566018ค่ะและ0916675484นะคะคุณยายมี2เบอร์นะคะ ลูกค้าสะดวกเบอร์ไหนติดต่อมาเลยค่ะคุณยายจะตอบคำถามกับลูกค้าทุกคำถามนะคะ ค่ะแล้วก็ add ไลน์เข้าหาคุณยายค่ะคุณยายจะ ส่งให้ดูไทม์ไลน์ค่ะจะได้ดูแบบชัดใกล้ค่ะ ค่ะสวยนะคะผ่านค่ะเบอร์18ผ่านแล้วค่ะผ่านเบอร์18จ้า เบอร์17ค่ะตามมาด้วยเบอร์17นะคะเบอร์17ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสวยทุกผืนค่ะคุณยายเอามา present วันนี้ค่ะ เป็นงานสามตะกอค่ะทีนี้สีม่วงมังคุดนะคะม่วงมังคุดก็โดดเด่นไปอีกแบบจ้า สีสวยมากนะคะลูกค้าค่ะสวยค่ะ มัดมีเขียวเหลืองได้เขียวเหลืองชมพูสลับดอกสลับลายได้สวยเด่นชัดมากค่ะ คุณยายฝากเบอร์โทร 0856560018 และ 0916675484 นะคะ ค่ะถ้าดูช่วงนี้ดูไม่ทันคุณยายย้อนดูตามหลังทางช่อง YouTube ของคุณยายลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะ ขอบคุณค่ะลูกค้าที่ติดตามคุณยายมาตลอดค่ะ เบอร์17ผ่านค่ะสวยทุกผืนงานสวยทุกผืนนะคะ เบอร์16ค่ะตามมาด้วยเบอร์16ก็เอกลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะสวยนะคะสำหรับ เหมาะสำหรับ ซื้อฝากญาติผู้ใหญ่นะคะเป็นของขวัญวันแม่ก็สวยนะคะ ลายสวยค่ะ ค่ะสำหรับเหมาะสำหรับผู้สูงวัยนะคะสีแบบนี้นะคะเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ2 เมตรค่ะความยาว2 เมตรค่ะมาตรฐานจ้า แล้วก็สวยทุกผืนนะคะเบอร์16ผ่านค่ะ เบอร์15ค่ะตามมาด้วยเบอร์15ก็สวยโดดเด่นไปอีกแบบนะคะเบอร์15ก็สวยค่ะสวยคนละแง่ละมุมนะคะ สวยทุกผืนนะคะสวยทุกผืนค่ะก็ตามค่ะสวยทุกผืนจ้า ความยาว2 เมตรนะคะความกว้าง1 เมตรค่ะมัดหมี่เขียวเหลืองปนเขียวปนเหลืองนะคะสวยทุกผืนนะคะ สลับลายได้สวยมากค่ะเหมาะสำหรับซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ของขวัญวันแม่ด้วยนะคะที่ลูกสาวที่ดูอยู่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะเบอร์15ผ่านจ้า ตามมาด้วยเบอร์14ค่ะเป็นสีม่วงมังคุดนะคะเชิงล่างบนม่วงมังคุดค่ะ เป็นสีม่วงมังคุดเชิงล่างบนนะคะ มัดหมี่สลับลายอยู่ที่เขียวเหลืองค่ะขึ้นเขียวเหลืองฟ้าค่ะสลับลายได้สวยนะคะ มัดหมี่ได้สวยมากค่ะขอชมฝีมือช่างด้วยค่ะช่างมัดหมี่ได้สวยค่ะ สวยทุกผืนนะคะจิ้มดอกลายใกล้ๆคุณตาค่ะ ค่ะลูกค้าถ้า ดู ช่วงนี้ไม่ทันค่ะคุณยายขอฝากดูย้อนหลังไปทางช่อง YouTube ด้วยนะคะของคุณยายรับผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองค่ะจะขึ้นปกอยู่แบบนี้นะคะของคุณยายค่ะ คุณยาย present ทุกวันนะคะลงคลิปทุกวันค่ะลงคลิปให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะของใหม่ตลอดค่ะผ้าหลุดจำนำค่ะคุณยายมาจากผ้าหลุดจำนำนะคะผ้าพวกนี้ค่ะ ราคาเบามากค่ะราคาถูกมากเลยค่ะ ช่วงโควิดนี้ราคาเบามากค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ราคา 1,750 ปกติอยู่ที่ 2,000 กว่านะคะผ้าพวกนี้ค่ะ 2,600 2,700 ค่ะแต่คุณยายช่วงโควิดนี้ค่ะคุณยาย present ค่ะคุณยาย ทำคลิปวันนี้ราคา 1,750 บาทนะคะคุณยายจะทำทุกวันนะคะลงคลิปทุกวันค่ะ สวยค่ะสวยทุกผืนนะคะเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะมัดหมี่ด้วยเหลืองค่ะเหลืองแดงค่ะ ผสมดอกได้สวยมากค่ะเป็นลายสวยค่ะคุณยายรู้ว่าแต่ลายสวยนะคะ คุณยายไม่ได้เลือกนะคะแต่เอาผ้าเขาไม่ให้เลือกค่ะเขาจะทำเป็นมัดมัดละ10 ผืนค่ะแล้วก็คุณยายมาถึงก็ เลยไม่ได้ถามลายเขาค่ะรู้แต่ว่าสวยทุกผืนจ้า เบอร์13ผ่านค่ะ ตามมาด้วยเบอร์12ค่ะ เบอร์12ก็สวยไปอีกเอกลักษณ์หนึ่งอีกค่ะจะโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะมัดหมี่ได้สวยมากค่ะ งานสวยทุกผืนนะคะ เขาเรียกว่าลายรวงข้าวนะคะเห็นเขาเรียกค่ะ ถ้าคุณยายเรียกผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ สลับลายได้สวยมากค่ะสลับดอกสลับลายค่ะ 1,750 บาทนะคะเรื่องราคาค่ะราคาเบามากค่ะราคา เบาละค่ะราคาก็สวยผ้าก็สวยราคาก็เบาค่ะราคาก็สวยผ้าก็สวยจ้า ผ่านค่ะเบอร์12ผ่านจ้า ตามมาด้วยเบอร์11ค่ะเบอร์11ออกแนวหวานนะคะเบอร์11ก็สวยไปอีกแบบจ้า ออกแนวหวานค่ะเบอร์11ก็เป็นสีธรรมชาตินะคะสีชอบธรรมชาติค่ะ เป็นลายเต่างับนะคะลายเต่างับตัวนี้ออกมาใหม่ค่ะปกติจะมีแต่เหลืองเขียวนะคะมัดดอกค่ะ มัดหมี่จะเป็นสีเหลืองสีเขียวเคยเห็นนะ แต่เต่างับผืนนี้ออกสี สวยมากค่ะสีธรรมชาติค่ะสีออกอ่อนๆหวานๆนะคะออกแนวหวานวันนี้ค่ะเต่างับสวยค่ะ ราคา 1,750 บาทนะคะ ตามมาด้วยเบอร์10ค่ะเบอร์10ก็ สวยไปอีกแง่หนึ่งนะคะโดดเด่นมากค่ะมัดหมี่ได้สวยมากค่ะลายชัดนะคะพวกนี้ลายชัดเจนมากค่ะ เบอร์10ค่ะเบอร์10ค่ะเบอร์10สวยจ้า สวยทุกผืนนะคะราคา 1,750 บาทนะคะ คุณยายฝากดูไปทางช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้าเก่าเก็บผ้ามือสองค่ะ แล้วคุณลูกค้าดูกับชมกับคุณยายแล้วค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณลูกค้าที่ติดตามคุณยายมาตลอดค่ะ ผ่านเบอร์10จ้า ตามมาด้วยเบอร์9ค่ะ เบอร์9ก็เป็นลายร้อยดาวค่ะร้อยดาววันนี้ก็สวยอีกแบบนะคะร้อยดาวก็สวยจ้า เหมาะสำหรับซื้อฝากของขวัญให้กับคุณแม่ในวันแม่นะคะ12 สิงหาเดือนจะมานี้ค่ะเหมาะมากค่ะ ราคาก็เบาค่ะราคา 1,750 บาทนะคะ สวยทุกผืนจ้าลายร้อยดาวก็สวยนะคะ ราคา 1,750 บาทค่ะ คุณยายฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ 0856566018 และ 0916675484 นะคะ ติดต่อเบอร์ไหนก็ได้ค่ะ2เบอร์นี้ค่ะ สะดวกทุกเบอร์นะคะ ค่ะร้อยดาวผ่านค่ะร้อยดาวผ่านเบอร์9จ้า ตามมาด้วยเบอร์8ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสวยอีกแบบแง่หนึ่งค่ะสวยมากค่ะเบอร์8ก็สวยจ้า ลายสวยมากเด่นชัดมากค่ะเหมาะสำหรับ ซื้อไปเป็นของขวัญญาติผู้ใหญ่และก็ฝากคุณแม่นะคะวันแม่นี้ค่ะสวยมากค่ะลูกสาวดูอยู่นะคะ ราคา 1,750 บาทค่ะ ผ่านค่ะเบอร์8ผ่านค่ะ ตามมาด้วยเบอร์7ก็สวยอีกแบบนะคะเบอร์7ก็สวยค่ะเบอร์7ก็ลาย มันเป็นลายเหมือนลายช่องทางน้ำไหลแต่เขาทำได้ลายสวยมากค่ะเบอร์7เนี่ยค่ะ ออกแนวแปลกมาใหม่นะคะ จี้ลายด้วยค่ะมือกล้อง ย่อตัวลงจี้ลายด้วยค่ะ งานสวยเนื้อผ้าแน่นค่ะเนื้อผ้าละเอียดมากค่ะงานไหมน้อยนะคะ ไหมน้อยจะอยู่ที่กำมือเดียวค่ะนิ่มสวยค่ะ ใส่ผ้าไหมนะคะเขาจะมีราศีในตัวของเขานะคะเวลาเราขยับตัวเคลื่อนย้ายค่ะ จะทำให้เป็นเงาค่ะเงาในตัวเสริมบารมีเสริมราศีค่ะสำหรับผู้ซื้อใส่นะคะ เบอร์7ก็ผ่านไปค่ะผ่านเบอร์7ค่ะสวยค่ะ เบอร์6ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ลายนาคีค่ะ เบอร์6ลายนาคีนะคะ สวยนะคะ มัดมีสลับด้วยเขียวเหลืองข้างในค่ะ เชิงล่างบนค่ะ จาก เชิงล่างบนทำชาย เชิงล่างบนนี้ จะเป็นลายบายสีนะคะ ลายที่มีมงคลค่ะ ลายเป็นมงคลนะคะ ลายบายสี แต่ละผืนช่างเขาออกแบบส่วนมากจะเป็นลายที่มีมงคลเป็นมงคลนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ลมแรงหน่อยค่ะฝนตกทั้งวันคุณยายถ่ายคลิปลมแรงหน่อยนะคะ สวยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทค่ะ งานสวยทุกผืนนะคะ ลายนี้ลายนาคีค่ะ ส่วนมากลายนาคีลูกค้าจองเร็วก็ได้เร็วนะคะ ส่วนมากไม่ค่อยมีเยอะนะคะ วันละผืนค่ะ อาจจะมัดติดมามัดละ10 ผืนนะคะ คุณยายได้มานาคีตัวนี้ได้มาผืนหนึ่งนะคะ เบอร์6ผ่านค่ะ เบอร์6ตามมาด้วยเบอร์5ค่ะ เบอร์5ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ เอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งค่ะ เบอร์5ก็สวยนะคะ สวยมากเบอร์5นี่สวยมากเลยค่ะ ตาเดินตาม เบอร์5ก็แนวอีกใหม่อีกนะคะ เป็นขั้นเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะ สีสดใสมากค่ะ ออกแดงเม็ดมะขามนะคะ เนื้อของเขาเป็นแดงเม็ดมะขามสลับลายด้วย เขียวเหลืองฟ้าค่ะ สลับลายได้สวยนะคะ มัดหมี่สลับลายได้สวยมากค่ะ เบอร์5ค่ะ เบอร์5สวยนะคะ เบอร์5ผ่านจ้าผ่านเบอร์5นะคะ ลมแรง ค่ะเบอร์4ตามมาด้วยเบอร์4ค่ะ สวย อีกแบบหนึ่งนะคะ เบอร์4ก็สวยในแง่หนึ่งอีกล่ะลายเล็กๆค่ะมัดหมี่ได้ถี่มากค่ะ ลายเล็กสวยค่ะ เหมาะสำหรับซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ของขวัญวันแม่นะคะ ให้กับคุณแม่ค่ะ ลูกสาวใส่ก็สวยโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คุณแม่ใส่ก็สวยค่ะ งานสามตะกอค่ะราคา 1,750 บาทนะคะ งานสามตะกอผ้าพวกนี้ค่ะ คุณยาย present งานสามตะกอวันนี้ค่ะ คุณยายฝากดูทาง ช่อง YouTube ของคุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะ และคุณยายฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ 0856560018 และ 0916675484 นะคะ ติดต่อเบอร์ไหนก็ได้ค่ะ สะดวกทุกเบอร์นะคะ ลูกค้า ค่ะ สวยผ่านค่ะ เบอร์4ก็ผ่านจ้า เบอร์3ค่ะตามมาด้วยเบอร์3ค่ะเบอร์3เป็นเอกลักษณ์ลายใหม่นะคะ ออกพื้นนี้ค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะเป็นพื้นเขียวขี้ม้า แต่เชิงล่างบนเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะล้อมรอบด้วยบริวารช้างนะคะ เชิงล่างบนมีตัวช้างน้อยค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะเสริมบารมีเสริมมงคลให้แก่กับผู้ที่ซื้อไปใส่นะคะ สวยมากค่ะสวยทุกผืนนะคะเบอร์3ผ่านค่ะ เบอร์2ออกแนวหวานค่ะออกชมพูนะคะชมพูเขียวค่ะ ออกแนวแบบนี้ค่ะแนวหวานค่ะเบอร์2ออกแนวหวานนะคะ คุณยายคุณตาย่อตัวลงค่ะย่อตัวลงกับลายดูลายให้ลูกค้าดูลายค่ะ เป็นแนวหวานนะคะสีชมพูนี่เป็นแนวหวานค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะคุณยายจะทำวันละล็อตละล็อตนะคะวันนี้ล็อตผ้า ราคา 1,750 บาทค่ะสวยนะคะสวยโดดเด่นค่ะ สวยทุกผืนนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมีเสียงกบเสียงอึ่งร้องด้วยค่ะ คุณยายทำคลิปมีเสียงอึ่งร้องด้วยนะคะฝนตกทั้งวันค่ะ เบอร์2ผ่านเบอร์2ผ่านแล้วค่ะเบอร์2เบอร์1ตามมาด้วยเบอร์1ค่ะแนวแปลกแหวกแนวเลยค่ะเบอร์1ก็ลายแปลกไปอีกนะคะลายสวยค่ะ ค่ะเบอร์1ก็สวยค่ะลายเด่นชัดมากค่ะ มัดหมี่สลับลายตัวมัดหมี่มีเขียวเหลืองนะคะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะสวยมากค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็น ตัวช้างน้อยค่ะบริวารรอบค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ฝากคุณแม่นะคะวันแม่นะคะ วัน 12 สิงหาเป็นวันแม่เดือนหน้านี้ค่ะเป็นฝากของขวัญญาติผู้ใหญ่สวยมากนะคะ ผ่านค่ะเบอร์1ผ่านค่ะ จิ้มลายตาจิ้มลายดู สวยทุกผืนจ้า ค่ะ ทักถามไปทางเบอร์โทรคุณยาย 0856566018 และ 0916675484 นะคะ คุณยายตอบคำถามกับลูกค้าทุกคำถามนะคะถ้าดูไม่ทันค่ะ ถามค่ะคุณยายจะตามมาด้วย ผ้าหน้านางค่ะ หน้านาง 2,250 บาทนะคะหน้านางก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะหน้านาง ผืนนี้สวยมากค่ะสีธรรมชาติค่ะ หน้านางไม่ได้ติดเบอร์นะคะอันนี้ผืนหนึ่งยกขึ้นครั้งแรกคือเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งสีธรรมชาติค่ะตามไปด้วย เบอร์2ค่ะ เบอร์2แต่คุณยายไม่ได้ติดเบอร์นะคะ คุณยายจะไล่1 2ค่ะ1อ้าว2ค่ะก็วันนี้ก็สีธรรมชาติออกสีเทาๆค่ะ สวยมากค่ะ ผ้าหน้านางผืนนี้ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ เป็นสีเทานะคะ สีโดดเด่นมากค่ะ ลายชัดเจนค่ะ ราคา 2,250 บาทนะคะ ผ้าหน้านางค่ะ สวยค่ะสามตะกองานสามตะกอค่ะคุณยายผ่านนะคะ ผืนนี้ยิ่งสวยไปอีกแบบค่ะ ผ้าหน้านางผืนนี้สีสดใส ทั้งสดทั้งหวานค่ะ เอกลักษณ์สวยมากเลยค่ะ ผ้าหน้านางผืนนี้ค่ะ สวยจ้า บริวารรอบล้อมไปด้วยบริวารช้างนะคะ ช้างน้อยค่ะ สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือตัวช้างน้อยค่ะ สวยค่ะ สีสดใสมากค่ะ ออกแนวสีธรรมชาตินะคะ สีชอบค่ะ สวยค่ะ ผ่านค่ะ เบอร์ที่3คือสีส้มนะคะ เบอร์4ติดตามมาด้วยเบอร์4ค่ะ ผืนที่4คือเบอร์4นะคะ เป็นแนวหวานค่ะ เป็นออกชมพูแนวหวานค่ะ สวยมากนะคะ เหมาะสำหรับ ซื้อลูกสาวสวยๆเหมาะมากเลยค่ะ สีชมพูแนวหวานนี่ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ ตามค่ะ แนวหวานชมพูแนวหวานค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ออกชมพูค่ะ งานออกชมพูนะคะ ตาจิ้มไป ว่า ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ สีชมพูก็สวยจ้า ค่ะ เป็นผ้าหน้านางสามตะกอราคาอยู่ที่ 2,250 บาทนะคะ ผ่านตา งานไม่ได้ทำคลิปงานไม่ได้ นี่ก็ออกแนวแบบสีฟ้าค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบฟ้าน้ำทะเลค่ะ นี่ก็สวยอีกแบบนะคะ ค่ะ น้ำทะเลก็สวยจ้า เป็นสี น้ำทะเลเป็นผ้าหน้านางค่ะ ตัวนี้ชุดผ้าหน้านางค่ะ ราคา 2,250 บาทนะคะ คุณยายฝากดูไปทางช่อง YouTube ของคุณยายรัก ผ้าไหมหลุดจำนำผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะ ที่คุณยายพรีเซนต์อยู่วันนี้คือผ้ามาจากหลุดจำนำนะคะ ราคาจะเบามากค่ะ ราคาช่วงนี้เบาค่ะ ราคาสวยผ้าก็สวยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ นี่ก็สวยนะคะ สีเม็ดมะขามก็สวยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นช้างน้อยค่ะ บริวารช้างนะคะรอบๆโดยช้างค่ะกระช้างน้อยค่ะ มีราศีมากนะคะ สวยทุกผืนนะคะผ้าพวกนี้ค่ะผ้าหน้านางค่ะ ราคา 2,250 บาทนะคะ ผ้าเนื้อผ้าดีมากค่ะ เนื้อผ้าแน่นค่ะ ราคาเบาค่ะ ราคาสวยเนื้อผ้าก็สวยนะคะผ่านค่ะ ผืนสุดท้ายค่ะ นี่ก็อีกแนวหนึ่งนะคะ เป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ สวยค่ะ บริวารช้างน้อยรอบข้างล่างข้างบนนะคะ เชิงล่างเชิงบนค่ะ อันนี้ก็ผ้าหน้านางค่ะ 2,250 บาทจ้า สวยทุกผืนนะคะ สวยจ้า สวย เห็นไหมเป็นเงาเลยค่ะ ผ้าไหมเป็นเงานะคะ สวยมากค่ะ คุณยายจบรายการแล้วค่ะ ลูกไก่ลูกไก่จะขึ้นรังแล้วทำไม จะถอยออกไปข้างนอกก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลูกค้าที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ คุณยายขอขอบคุณมากค่ะ ค่ะ วันนี้คุณยายลงคลิปผ้าราคา 1,750 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ คุณยายฝากดูไปทางช่อง YouTube ของคุณยายด้วยนะคะ คุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ ผ้ามือสองผ้าเก่าเก็บนะคะ คุณยายขอขอบคุณมากนะคะ คุณยายพูดผิดตรงไหน คุณยายขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ลูกค้าติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ